ติดขัดไปหมดนะ คุณลองสังเกตโหงวเฮ้งดันจุดตอนต่อไปนี้นะ อาจารย์บอกเลยว่าส่วนใหญ่การที่เราติดขัดอะมักจะเป็นโหงวเฮ้งที่มันเดินตามอายุจรของเรา ยกตัวอย่าง ถ้าคุณอายุก่อน 30 หน้าผากของคุณนั้นอะมันต่ำไหมมันแคบไหมมันมีรอยแผลเป็นมีขี้แมลงวันไหมถ้ามันมีแปลว่าหนึ่งเลยก็คือว่าในช่วงนั้นน่ะ คุณอาจจะเปลี่ยนงานบ่อย คุณอาจจะได้งานที่ยังไม่ค่อยถูกอกถูกใจสักเท่าไหร่อ่ะอย่างที่สองถ้าคุณเกิดอยู่ในช่วง 30ถึง35 ถ้าคุณเป็นคนที่คิ้วบาง โอ้โหบอกเลยว่าทำอะไรช่วงนี้นะ
ครับผม
ติดขัดไปหมด ถ้า 35ถึง40 ให้ดูช่วงระหว่างเบ้าตาจนถึงขมับตรงนี้ ก่อน 30 แต่งงานกันเยอะ แล้วเผอิญตัวเองดันมีขี้แมลงวันหรือรอยแผลเป็นตรงบริเวณแถวนี้พอดี
อืม
เข้า 35ปุ๊บมันเป็นอะไรไม่รู้อยู่ๆมีปัญหาเรื่องมือที่ 3 ขึ้นมาทันที ถ้าคุณอยู่ในช่วง 40ถึง50 เช็คจมูกค่ะ
ครับ
ต้องไม่มีขี้แมลงวัน ตัวดั้งแหมบนั่นแหละที่ทำให้เงินเธอหาย 50ถึง60 ดูตรงที่ปากค่ะ คนที่ 50ถึง60 มาเจออาจารย์